สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Missus Anna Happy Lady นะคะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยค่ะ แอนพาเพื่อนๆมานั่งเล่นในสวนกันนะคะ จะได้พักผ่อนเย็นๆใจในช่วงขณะที่ร่างกายและสุขภาพคนเรามันก็เสื่อมถอยไปเป็นธรรมดานะคะ แอนมีอายุปีนี้เข้าอายุ ห้าสิบ ปีค่ะ และแอนก็เริ่มมีปัญหาในร่างกาย แอนก็อยากจะไปเช็คสุขภาพด้วยค่ะ เพราะมีอาการคล้ายๆกับ ประจำเดือนลดน้อยลง อาการนอนไม่ค่อยหลับ อาการขึ้นมาปัสสาวะบ่อยในกลางคืน ก็อ่านดูแล้วดูสุขภาพคล้ายๆกับผู้หญิงเข้าสู่ระยะวัยทอง ก็เลยตัดสินใจไปพบคุณหมอ แล้วก็แอนไม่ได้ปวดตรวจมะเร็งปากมดลูกมานานหลายปีแล้วค่ะ ก็เลยตัดสินใจโทรเข้าไปนัดที่โรงพยาบาลกรุงเทพ นัดคุยกับคุณพยาบาล คุยเรื่องฮอร์โมน แล้วก็อยากจะตรวจมะเร็งปากมดลูกค่ะ ก็เมื่อเข้าไปพบอาจารย์หมอแล้ว ท่านก็อธิบายเรื่องระบบการทำงานของมดลูกและรังไข่ ให้เราเข้าใจเป็นอย่างดีค่ะ โดยที่ไม่มีคำถามอะไร คุณหมออธิบายดีมากค่ะ คุณหมอท่านเก่งมากๆเลย แล้วก็หลังจากนั้นแอนก็เลยเรียนคุณหมอว่า แอนคลำเจอก้อนแข็งๆที่หน้าท้อง ซึ่งแอนไม่รู้ว่าอันนี้เป็นมดลูกปกติหรือผิดปกติ ยังไงให้คุณหมอช่วยดูให้แอนหน่อยค่ะ คุณหมอบอกเดี๋ยวเพราะคุณหมอต้องตรวจ ภายในแล้วก็ ตรวจมะเร็งปากมดลูกด้วยอะค่ะ เมื่อคุณหมอ เข้ามาตรวจนะคะ เดี๋ยวแอนจะอธิบายขั้นตอนการตรวจก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกพอพอคุยกับคุณหมอเรียบร้อยแล้ว ก็น้องพยาบาลก็ให้เราเข้าไป เปลี่ยนให้ไปทำความสะอาดร่างกายค่ะ ทำความสะอาดแล้วก็ต้องไปปัสสาวะทิ้งก่อนนะคะ เพื่อนๆ สำหรับใครที่ไม่เคยตรวจภายในนะคะ พอเข้าไปในห้องไป ปัสสาวะทิ้งก่อน แล้วก็ล้างอวัยวะเพศให้สะอาด คุณหมอเขาก็จะมีโฟมให้มีอะไรให้ล้างให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ให้เปลี่ยนเป็นกางเกง ถอดกางเกงชั้นในออกนะคะ แล้วที่โรงพยาบาลก็มีกางเกงให้ กางเกงซึ่งมีลักษณะ ผูกเอว แล้วก็จะมี ข้างข้างล่างตรงเป้าอะค่ะ เขาก็จะคว้าน คว้านออกหมดเลย คว้าน คือไม่ได้เย็บตรงเป้าค่ะ แล้วก็จะมีผ้า มีเหมือนเหมือนเอี้ยมข้างหน้าข้างหลังสองข้าง เพื่อปิดไว้ แล้วก็ให้เราเปลี่ยนกางเกงตรงนั้น ใส่กางเกงตัวนั้นไป หลังจากที่น้องพยาบาลเตรียมตัวแอนเพื่อรอคุณหมอ พอคุณหมอเข้ามา คุณหมอก็สุภาพมากค่ะ ก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้เราจะตรวจมะเร็งปากมดลูกกันนะครับ ขอหมอขออนุญาตใส่อุปกรณ์ตรวจหน่อยนะครับ คุณหมอก็จะบอกเรา แอนก็ค่ะ แอนก็ขออนุญาตคุณหมอ เพราะว่าแอนก็เขินๆนะคะ เพราะคุณหมอเป็นผู้ชาย แล้วก็แต่ว่ามีน้องพยาบาลสองท่านอยู่ อยู่ช่วยนะคะ แอนก็ขอโทษนะคะ คุณหมอ คุณหมอก็ทำ คุณหมอท่านก็ปกติ ท่านก็มาแต่เราตัวเราเขินเองค่ะ คุณหมอก็ท่านก็ทำหน้าที่ของท่าน ท่านก็เก็บตัวอย่างเก็บน้ำเชื้อเก็บเซลล์อะไรของแอนเพื่อที่เตรียมตรวจมาหาค่ามะเร็งปากมดลูกค่ะ แล้วพอคุณหมอเรียบร้อยแล้ว ทำ ก็ไม่นานค่ะ ไม่เจ็บค่ะ ไม่เจ็บ ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องกลัวนะคะ สาว ๆ ไม่ต้องกลัวค่ะ คุณหมอเก็บ เก็บ ต เก็บน้ำเชื้อ เก็บตัวอย่างเราแล้วก็ คุณหมอท่านก็เดินออกไป แล้วเราก็ น้องพยาบาลก็จัดท่าให้เรา ก็บอกไม่ต้องรีบนะคะ เดี๋ยวจะหน้ามืด ค่อย ๆ ลุกขึ้นนะคะ ก็จัดท่าให้เรา จัดขาให้เราลงวางให้เรียบร้อย และแอนก็เข้าไปห้องน้ำ ไปทำความสะอาดร่างกาย ไปทำความสะอาดค่ะ ไปปัสสาวะออก ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วแอนก็ น้องพยาบาลว่าเดี๋ยวเราไปอีกห้องนึงนะคะ คุณผู้หญิง เอ่อ เอากางเกง เอากางเกงชั้น เอากระเป๋าออกมาได้เลยนะคะ น้อง น้องเขาสุภาพมากค่ะ อันนี้แอนก็เดินไปอีกห้องนึง ไปแล้วก็เอาของไปเก็บไว้ในห้องน้ำ ทำความสะอาด ล้างมือล้างอะไรให้สะอาดให้สบายใจ แล้วเราก็ออกมารอ แล้วน้องเขาก็จัดให้เราขึ้นไปนอนเตียง เพื่อเตรียมรอคุณหมอตรวจอัลตราซาวด์ แต่ แต่เพื่อนๆฉี่ทิ้งอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอุปกรณ์อัลตราซาวด์จะต้องเข้าไปในมดลูกของเราค่ะ อย่าให้มีน้ำมีอะไรก็ไปฉี่ออกให้เรียบร้อย ทำความสะอาดร่างกาย คือเน้น เน้นทำความสะอาดมาก เพราะว่าแอนจะฉี่หลายครั้งด้วย เพราะว่าแอน แอนจะมีก้อนที่หน้าท้องไงคะ ก็ขับปัสสาวะออกเรียบร้อย แล้วก็มานั่งรอ มา มานอนรอบนเตียงน้องพยาบาลก็จะจัดท่าให้เราเตรียมให้เตรียมพร้อมให้เรียบร้อยค่ะ จัดท่าให้เรียบร้อย พอเราเรียบร้อยแล้วน้องพยาบาลคุณหมอก็จะเข้ามา ก็เคาะประตูเข้ามา แล้วก็คุณหมอจะขออนุญาต ผมขออนุญาตตรวจอัลตราซาวด์นะครับ ไม่ต้องเกร็งนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ก็มีน้องพยาบาลดูแลอยู่อะค่ะ ก็คืออุปกรณ์ที่แอนเห็นก็จะเป็นเครื่อง machine machine ตั้งอยู่ด้านข้างค่ะ แล้วก็จะมีจอทีวีอยู่ข้างหน้า คือเราสามารถมองเห็นในทีวีติดตรงผนังค่ะ เรานอน เรานอน ถ้าเรานอนอย่างนี้นะคะ ขาเราก็จะยกขึ้นแล้วก็แยกขาไว้ แต่ก็มีผ้าปิดเรียบร้อยค่ะ ก็คุณหมอก็จะ เครื่อง machine ตัวนั้นที่วางข้างๆ ก็จะเป็นลักษณะเป็นแท่งค่ะ แท่ง เดี๋ยวจะหารูปใน machine มาให้ดูค่ะ เป็นแท่ง แท่งแล้วก็คือพยาบาลเตรียมพร้อมแล้วก็จะมี มีแท่งนั้นเขาก็จะใส่ อ่า อะไรนะคะ ใส่ ใส่ถุงยางอนามัยครอบไว้แล้วเพื่อความสะอาด ไม่ได้ ไม่ได้สกปรกเรียบร้อยค่ะ พอเราก็ดูแล้วก็เออ เราก็สบายใจ เออ ไม่ ไม่ ไม่มีการติดเชื้ออะไร ก็ทำเรียบร้อย คุณหมอก็ค่อยๆใส่เจล ใส่เจลที่แท่งนั้นค่ะ แล้วหมอก็จะบอกว่าคุณหมอจะค่อยสอดแล้วนะครับ เราจะตรวจข้างด้านในมดลูกนะครับ เราจะสวดกันนะครับ ท่านก็ค่อยๆสอดเข้าไปก็ไม่เจ็บค่ะ ค่อยๆไม่เจ็บ ก็ไม่เกร็งมาก ไม่ต้องเกร็งนะคะ ไม่ต้องเกร็งนะคะ ก็มีความรู้สึกว่ามีแท่งอะไรใน ในท้อง ท่านก็ตรวจแล้วตาเองก็มองไปที่ทีวีค่ะ ก็จะมีทีวี เราก็จะมองเห็นว่ามดลูกเราเป็นยังไง เป็นคลื่น มองเห็นลักษณะเป็นคลื่น คืออัลตราซาวด์ค่ะ เป็นสีดำๆ เดี๋ยวแอนจะลงรูปให้ดูด้วยค่ะ แล้วมอง คุณหมอก็มองเห็นคุณหมอ อ้าว เจอจริงๆด้วย เจ้าก้อนเนื้อ เป็นก้อนเนื้อครับ เป็นเนื้องอกในมดลูกครับ ขนาด เจ็ดเซน เจ็ดเซนเลยนะคะ เพื่อนๆ โอ้โห คุณหมอก็ถามว่าตรวจ ตรวจภายในบ้างบ่อยไหมครับ ยังไง ท่านก็ถามประวัติการตรวจแอนบอกไม่ค่ะ ไม่ได้ตรวจนานแล้ว เพราะว่าแอนตามเรื่อง เรื่องมะเร็งที่เต้านม เพราะว่าปีที่แล้ว เดือนธัน เดือนตุลาปีที่แล้วแอนก็ผ่าตัดเต้านมค่ะ ช่วงนี้สุขภาพแอนกำลังแบบมีปัญหาเรื่องสุขภาพค่ะ แอนบอกแอนตามแต่เรื่องเต้านมค่ะ เรื่อง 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 เรื่องมดลูกเรื่องอะไรแอนไม่ได้ตามเลย แอนตรวจครั้งสุดท้ายเมื่อตอนแอนทำ ไอ วี เอฟ ซึ่งก็นานมากแล้ว คือแอนลืมเล่าค่ะ แอนอะ เคยผ่าตัดคลอดลูกสองครั้ง แล้วก็ทำ ไอ วี เอฟ หนึ่งครั้งค่ะ ซึ่ง ไอ วี เอฟ ไม่ ไอ วี เอฟ นี่หมายถึงการทำเด็กหลอดแก้ว คือไม่ ไม่ success ไม่สำเร็จค่ะ แต่ว่าก็มีการฉีดฮอร์โมน ฉีดการ ฉีดฮอร์โมน ฉีดอะไรเพื่อจะเร่งไข่สุก แอนก็ถามคุณหมอว่า ไอ้เจ้าเนื้องอกตรงเนี้ย มันเกิดจากการที่แอนเร่งไข่ ทำให้ไข่สุกแล้ว ตอนช่วงแอนทำ ไอ วี เอฟ หรือเปล่า คุณหมอไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวกันเลย ไม่ ไม่เกี่ยว บอกโอเค ตอนเพราะว่าแอนเข้าใจว่าถ้าเกิดเหตุอะไรในร่างกายแอนน่าจะเกิดจากการทำ ไอ วี เอฟ หรือเปล่า แอนก็ถามมันเกี่ยวเรื่องนั้น บอกไม่ครับ ไม่ ไม่เกี่ยวกันเลย คนละเรื่องกันครับ โอเค เพื่อนๆจะกระจ่างด้วยนะคะว่าไม่เกี่ยวกับการทำ ไอ วี เอฟ ค่ะ พอเมื่อตรวจ ตรวจแอนก็มองเห็น มองเห็นว่าที่คลื่นที่ของ อ่า อัลตราซาวด์อะค่ะ จะเป็นภาพก้อนมดลูกแวก้อนมดลูกของเรา ความกว้าง เจ็ด เซน ขนาดใหญ่ เจ็ด เซน ก็โอเค สรุปแล้วก็คือแอนเป็นเนื้องอกที่มดลูก คราวนี้ก็คือ เราก็มาคุยกับคุณหมอว่าจะเอายังไงต่อ คุณหมอก็เลยบอกว่า ซึ่งเราไม่รู้ว่าตอนนี้เราเป็นมะเร็งหรือเปล่า ซึ่งผลมะเร็งเนี่ยจะออกอาทิตย์หน้า แต่ว่าวันนี้เรามาวิเคราะห์กันก่อนว่าเราจะทำยังไง เพราะว่าเจอก้อนเนื้ออย่างนี้ก็ไม่สบายใจแล้ว เพราะว่าถ้าเป็นมะเร็งก็จะทำการรักษาอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นยังไงแอนก็ต้องได้รับการผ่าตัดโดยด่วนค่ะ เพราะว่าก้อนเนี้ยถ้ามันไม่ดีกับการที่เก็บไว้กับสุขภาพแอนแน่ๆเลย ถ้าแอนไม่เอาออกวันนี้เพื่อแอนรอต่อไปแอนก็ต้องเป็นมะเร็ง ไม่รู้ว่าจะเป็นมะเร็งมดลูก มะเร็งปากมดลูกหรือมะเร็งรังไข่ ซึ่งอวัยวะภายในของผู้หญิงมันเมื่อไม่ได้ใช้งานแล้วมันก็อันตรายแล้วค่ะ เพราะว่าแอนก็ผ่านการตั้งครรภ์มาแล้วสองครั้ง แล้วก็เข้าสู่ภาวะการเข้าสู่วัยทอง เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดก็คือต้องผ่าตัดโดยเร็วที่สุด ก็เราก็มาวิเคราะห์กัน คุณหมอก็ตกลงเราอย่างนี้นะ เราจะไม่เก็บไว้แล้วนะ เราจะผ่าตัดเป็นหน้าท้อง แอนก็เลยบอกคุณหมอว่า โอเค แอนมีบริษัทประกันอยู่ ขอคุยกับบริษัทประกันนิดนึงให้น้องพยานทำเรื่อง ส่งเรื่องเลยนะคะ น้องพยานเขาก็ประเมินราคามาให้แอนเซ็น วันนั้นคุณหมอประเมินราคาอยู่ที่ สองแสน กว่าบาทค่ะ สองสามถึงสองหกค่ะ เสนอเสื้อเสนอบริษัทประกัน แอนก็โอเค แอนก็เซ็นเอกสาร น้องพยาบาลก็ส่งเรื่องเข้าไปที่บริษัทประกัน แล้วก็พอสัปดาห์หนึ่ง หลังจากที่ผลการตรวจมะเร็งปากมดลูกออกมาแล้วค่ะ น้องพยาบาลก็โทรมาหาแอน โทรมาหาก็มาแจ้งว่าคุณผู้หญิงคะ ผลมะเร็งปากมดลูกออกมาแล้วนะคะ เอ่อ ค่าไวรัสที่จะตัวที่ก่อว่าเป็นมะเร็งอ่ะ ปกตินะคะ ไม่มี แต่ว่าจะมีค่าอีกค่าหนึ่ง ซึ่งผลออกมาไม่ชัดเจนค่ะ คุณผู้หญิงต้องมาตรวจใหม่นะคะ เป็นในสัปดาห์ในครั้งหน้าแล้วกันค่ะ ที่คุณผู้หญิงจะต้องมา มาพบคุณหมอ แอนบอกโอเค งั้นเดี๋ยวเข้าไปตรวจใหม่เนาะ จะได้รู้ว่าเป็นหรือไม่เป็น ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราก็มาจบตรงนี้ก่อนนะคะ สำหรับตอนนี้ เพราะมันยาวมาก เอ่อ ค่าใช้จ่ายในการตรวจมะเร็งปากมดลูก แล้วก็อัลตราซาวด์ของแอนวันนั้น อยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาทค่ะ ซึ่งก็เป็นราคาที่พอ พอใจค่ะ รับได้เพราะคุณหมอใช้เวลาอยู่กับแอนเกือบชั่วโมงเลยนะคะ นานมากคุณหมอพยาบาล แอนใช้ห้องในการตรวจสองห้อง พยาบาลอีกตั้งหลายคนที่มาดูแล แอนบอกแอนก็โอเค happy ค่ะ เพราะว่าโรงพยาบาลนี้เอาใจใส่แอนดีมากค่ะ คือทุกจุดทุกจุดเกี่ยวกับตัวเราคุณหมอเช็คเราหมดเลยค่ะ แล้วอธิบายให้เราเข้าใจทางด้านจิตใจ ทางด้านความรู้ความเข้าใจต่างๆ อธิบายการทำงานของมดลูก การทำงานของรังไข่ ซึ่งแอนไม่มีคำถามใดๆเลยค่ะ คุณบอกว่าฟังให้จบก่อนแล้วคุณจะไม่ถาม จริงด้วยตอนแรกแอนจะถามนั่นถามนี่ สุดท้ายแอน แอนไม่มีคำถามคุณหมอให้แอนกระจ่างแล้ว คือ คือในผู้หญิงในเข้าสู่วัยทองอย่างแอนเนี่ย คือไม่มีประโยชน์อะไรแล้วที่มีฮอร์มี อ่า มดลูกแล้วก็รังไข่ เพื่อที่จะรอในการเป็นมะเร็งในอนาคต เพราะฉะนั้นก็คือตัดออกไปเพื่อความสบายใจ แอนไม่ต้องมากังวลอีก แล้วหลังจากที่แอนตัดมดลูกและรังไข่ออกไป คุณหมอจะทำยังไงกับแอนต่อไป คุณหมอก็อธิบายไว้แล้วค่ะ ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวคลิปนี้แอนสรุปให้เพื่อนดูก่อน แล้วเดี๋ยวเราคุยกันต่อค่ะ ยังไงก็บุญรักษาคุณพระคุ้มครองนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ